สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ Bitcoin VeChain Polygon Ethereum แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ SOLANA นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เติบโตมากว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ย เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับยังไงถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดในณขณะนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสองร้อย นะครับ Ethereum สามพันหนึ่งร้อย นะครับ Cardano สองจุดหนึ่งสอง บี เอ็น บี สี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี สี่ อ่า หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับผม แล้วก็ Dogecoin ศูนย์จุดสามสอง นะครับ ทีนี้เหรียญที่เติบโตที่แรงที่สุดในณขณะนี้นะครับ ก็คือ Audius นั่นเอง หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็น Spotify แห่งโลกบล็อกเชนนั่นเองประมาณนั้นนะครับ เติบโตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็รองลงมาคือ SOLANA แล้วก็ Fantom ตามลำดับนั่นเองนะครับผมก็ SOLANA วันนี้ถือว่าแผ่วๆมานิดนึง อันนี้ขนาดแผ่วนะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ซึ่งวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับทาง SOLANA ด้วยเนาะโอเคที่นี่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นที่ตัวค่า เอส เอส อาร์ ก่อนนะครับก็คือจะเป็นค่า Stablecoin Supply Ratio เนาะหรือว่าจะเป็นค่าที่เปรียบเทียบ ratio ระหว่างทาง Stablecoin กับ Bitcoin นั่นเองนะครับผมหมายความว่าไอ้ตอนเนี้ยตัวค่าของเอ่อเส้นของ Stablecoin Ratio อันนี้หรือว่า เอส เอส อาร์ เนี่ยได้ทำการตกต่ำลงมาแทบจะเป็นต่ำที่สุดเลยนั่นเองนะครับผมในช่วงช่วงนี้เนาะก็คือหมายความว่าตอนนี้มี Stablecoin ต่างๆเนี่ยหรือว่าเหรียญ Stablecoin ที่เตรียมพร้อมที่จะ deploy หรือว่าเตรียมพร้อมที่จะมาซื้อเหรียญนั่นเองนะครับผมหรือว่าพูดง่ายๆเลยคือมีเม็ดเงินหรือว่า Stablecoin พร้อมที่จะมาซื้อเหรียญต่างๆเหล่านี้ ซึ่งกำลังรอที่จะซื้ออยู่นั่นเองในขณะนี้เนาะก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับผมสำหรับค่า เอส เอส อาร์ ตรงนี้นั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ที่ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับในส่วนของ Bitcoin นะรวมถึงนะครับข้อมูล on chain ตอนนี้เนาะรายย่อยต่างๆนะครับหรือว่าเป็นคนที่ถือ Bitcoin น้อยกว่า สิบ Bitcoin ลงมาเนี่ยตอนนี้ซื้อเป็นแบบ อ่าซื้อเขาเรียกว่าอะไรอะ more than ever นะครับหรือว่าซื้ออย่างต่อเนื่องแล้วก็สูงที่สุดในณขณะนี้เลยนะครับผมในช่วงช่วงนี้เนาะก็อ่าจะเป็นจะคือจะเรียกว่าเป็นข่าวที่ดีสำหรับ Bitcoin ก็ได้ หรืออาจจะมองอีกหนึ่งมุมหนึ่งว่าเฮ้ยอาจจะหมายความว่าตอนนี้ ราคา Bitcoin อาจที่จะปรับลงมาปรับฐานอีกนิดหน่อยเหลือประมาณสัก สี่หมื่นสามพัน หรือเปล่า แล้วเม็ดเงินต่างๆเหล่านี้ถึงที่จะเริ่มเข้ามานะครับผมแต่รายย่อยก็ไม่ได้สนอยู่แล้วรายย่อยลุยอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะแต่ก็ถือว่าอ่าเผื่ออาจจะอนาคตเผื่อไม้เอาไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเราดูในส่วนของตัว ในทวิตของตัว Plan B เนาะก็คือเป็นชาร์ต Bitcoin Stock to Flow นั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าเดือนนี้มันจะจบที่อยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน นะแล้วก็ถ้าเป็นเดือนหน้าเนี่ยอาจที่จะตกลงมาถึง สี่หมื่นสามพัน นะครับผมแต่ก็ ช่วงปลายปีเนาะตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตุลา หกหมื่นสามพัน November เก้าหมื่นแปดพัน December แสนสาม นะอันนี้ก็พิจารณากันเองนะครับแต่ก็ถ้าเราดูแบบนี้เราอาจจะเห็นว่ามันอาจที่จะมีส่วนย่ออาจจะเป็นเดือนหน้าหรือว่าเดือนหน้าๆอันนี้ก็คงมันคงไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนี้นะครับแต่ก็คงจะมีย่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับผมก็เลยได้ทำให้เม็ดเงินต่างๆตอนนี้ก็รอที่จะเข้าอยู่นั่นเองนะก็ลองลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังที่จะซื้อ Bitcoin เนาะก็เผื่อๆไม้เอาไว้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เลวนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Ethereum กันบ้างนะครับล่าสุดนะครับก็ทาง Ledger เนาะได้ประกาศนะครับผมร่วมงานหรือว่าเป็น partner ร่วมกับทาง Lido นั่นเองหรือว่า Lido Finance เนาะเพื่อที่จะเปิดตัว Ledger เพื่อที่จะสามารถที่จะให้เข้าไป stake สำหรับตัว Ethereum สองจุดศูนย์ ได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเราจะสังเกตว่าสมมติถ้าเราต้องการที่จะไป stake ในส่วนของ Ethereum สองจุดศูนย์ เนี่ยต้องมีเงินอย่างน้อยประมาณเนี้ยประมาณ หนึ่งแสน เหรียญหรือว่าประมาณสักสามล้านบาทหรือว่าประมาณสักสามสิบสอง อี ที เอช นั่นเองถึงที่จะไป stake ได้ถูกต้องไหมครับคือถ้ามีน้อยกว่านั้นอ่ะเราก็จะต้องเอาไป stake ไว้ที่ตรงในส่วนของตัว Centralized Exchange ไม่ว่าจะเป็น Coinbase Kraken หรือว่า Binance ก็เหมือนจะทำได้เหมือนกันนะ ก็ต้องไปแบบนั้นนั่นเองแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผมคือ Ledger เนี่ยเขาไป partner ร่วมกับทาง Lido เนาะ Lido เนี่ยก็จะเป็น DApp อันนึงที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ DeFi นั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูศึกษาได้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะเห็นไหมเขาบอกว่า Ethereum สองจุดศูนย์ ได้ เอ พี อาร์ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าใครถือ Ethereum เอาไว้เยอะๆก็ลองเข้ามาดูที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมสำหรับตัว Lido แต่ผมไม่แน่ใจว่าน่าที่จะต้องมีอ่า Ledger หรือว่ามีกระเป๋า อ่าหรือว่ามี Hardware Wallet ของ Ledger ก่อนหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะ <laughs> ก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมผมไม่ได้ใช้ Ledger แต่ก็เออน่าสนใจดีน่าที่จะซื้อมาใช้ดีเหมือนกันนะฮะก็ถ้าใครลองแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับก็ถือว่าตัวโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Lido ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจดีเหมือนกันนะเราลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันนะครับก็ต้องติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับในส่วนของ Lido เนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ Walmart กันบ้างนะครับถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่อีกเจ้าหนึ่งเหมือนกันที่เริ่มที่จะเข้ามาในวงการของคริปโตเคอเรนซีด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดทาง Walmart เนี่ยก็ได้ประกาศรับสมัครทีมงานเนาะเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนในส่วนของตัว Digital Currency ของตัวเองนั่นเองนะครับคืออนาคตเนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะซื้อของโดยใช้เหรียญคริปโต ใช้จ่ายที่ Walmart ก็เป็นไปได้นะครับหรือเราจะต้องใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีของทาง Walmart อ่า Walmart ที่เป็นเจ้าของเองก็เป็นไปได้นะครับผมก็ต้องรอตามกันดูต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับสมมติถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมทาง Walmart เนี่ยก็บอกว่าคนที่จะมาสมัครทีมงานของเขาเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อยสิบปีเนาะในเรื่องของการจัดการผลิตภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ทางในเรื่องของโปรแกรมเมอร์เนาะแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของบล็อกเชนแล้วก็ Ecosystem รวมถึงปัจจัยด้านอื่นๆเอาเป็นว่าต้องโคตรเก่งนะครับผมที่ที่จะเข้าไปเนาะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนาะทาง Walmart เนี่ยเขาได้พูดถึงในเรื่องของตัว Digital Currency เนี่ย มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับผมในช่วงช่วงนั้นที่ทาง Facebook ได้เปิดตัว Libra ออกมาเป็นทางการเนาะก็คิดว่า Walmart น่าจะเอาจริงเหมือนกันในช่วงช่วงนี้นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าโควิดก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ให้มันเกิดขึ้นเร็วเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งสมมติถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะเขาบอกว่า Walmart เนี่ยได้สร้างกิจการ FinTech นะที่เรียกว่า Hustle นะครับก็พร้อมนะครับผมที่จะใช้ซึ่ง Hustle เนี่ยก็จะเป็นแอปนะครับผมที่รวมอยู่ใน Super App สำหรับทาง Walmart นะก็เรียกว่าน่าจะเป็นแอปสำหรับที่จะสามารถที่จะเอามาช่วยเหลือให้ Walmart เนี่ยสามารถที่จะขายของได้อย่างง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมในเรื่องของอาจจะซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือกู้มาซื้อหรือว่าผ่อนจ่ายสำหรับสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่เหมือนกันสำหรับทาง Walmart นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มี Amazon เหมือนกันนะครับที่ได้เปิดรับสมัครทีมงานที่จะเข้ามาทำในส่วนของตัว Digital Currency นั่นเองก็คิดว่ายักษ์ใหญ่เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลในส่วนของตัว Market Share นะครับผมของ Walmart เนี่ยในส่วนของ Grocery เนาะหรือว่าในส่วนของสินค้าโชห่วยนั่นเอง Walmart ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับ Amazon เนี่ยก็รับหรือว่ากำลังที่จะรับทีมงานเข้ามาเหมือนกันอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัว e-commerce เนาะ Amazon ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ Walmart เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับสองนั่นเองก็คิดว่าข้อมูลเหล่านี้หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Walmart เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนหรือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับแฟนๆ Cryptocurrency นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนาะทาง Walmart China เนี่ยก็ได้เป็น partner นะครับร่วมกับทาง VeChain ด้วยนั่นเองนะก็ถือว่า VeChain เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการที่จะ track ในเรื่องของสินค้าหรือว่า supplier อะไรต่างๆเนี่ยให้กับวงการ e-commerce ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทาง VeChain เนี่ยก็ได้เป็น partner ร่วมกับทาง Simplex ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับ Simplex เนี่ยก็จะเป็น บริษัทนะครับผมที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Infrastructure เนาะที่จะ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเขาบอกว่า Binance Huobi นะครับ BitPay หรือว่าแอป Payment ต่างๆนะครับผมทาง Simplex เนี่ยก็เป็น Infrastructure ที่อยู่ในเบื้องหลังธุรกรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันเนาะซึ่งการ partner กันในครั้งนี้ก็จะทำให้ VeChain เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงง่ายหรือว่าเข้ามาซื้อได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นผ่านทางช่องทางต่างๆครับบอกว่ามีประมาณสักสามร้อยห้าสิบช่องทางเลยเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแฟนๆ VeChain ที่จะสามารถที่จะให้ VeChain เนี่ยเกิดการทำ transaction อะไรต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ Polygon กันบ้างนะครับล่าสุด Marketplace หรือว่า เอ็น เอฟ ที ชื่อดังเลยนะที่ชื่อว่า Terra Virtual นะครับก็ล่าสุดนะครับได้ย้ายจาก Ethereum ย้ายมาที่ Polygon เลยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะก็สำหรับในเหตุผลในการย้ายครั้งนี้นะครับผมสำหรับทาง ซี อี โอ เขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นในเรื่องของเขาต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง เอ็น เอฟ ที ได้ถูกต้องไหมก็คือไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของค่าแก๊สนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นเหตุผลหลักแหละที่เขาย้ายมาที่ Polygon นั่นเองเพราะว่า Polygon ค่าแก๊สมันถูกมากๆเลยนั่นเองนะก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวโปรเจกต์ที่ย้ายเข้ามาแล้วก็คิดว่าในอนาคตอาจที่จะเห็นกรณีแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะต้องยอมรับว่าตัว Ethereum สองจุดศูนย์ เนี่ยที่กำลังจะมาก็ ก็น่าจะต้องรออีกสักเป็นปีหน้าเลยนะก็ต้องผมคิดว่าก็คงสักพักหนึ่งนะครับผมก็ถ้าใครรอไม่ได้ก็คือมาที่ Polygon หรือว่ามาที่ Sidechain ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ต่อให้ตัว Ethereum สองจุดศูนย์ มาแล้วเนี่ยผมคิดว่า Polygon ก็คงยังอยู่นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคนที่ใช้งานนะเนาะก็คงคิดว่าอยู่ Polygon ก็ถูกดีแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับก็ท้ายที่สุดแล้วผมก็คิดว่าในแต่ละบล็อกเชนก็คงมีมี มีแอปของตัวเองหรือว่ามี Ecosystem เป็นของตัวเองนั่นแหละนะครับผมก็คือเหมือนอารมณ์เราใช้ Apple อะครับ Android ก็ยังขายได้ต่อเหมือนอารมณ์เราใช้ MacBook Windows ก็ยังขายดีจนถึงปัจจุบันนี้คือมันก็ ไปด้วยกันเนาะคือเค้กมันใหญ่มากมันก็จะแบ่งส่วนแบ่งการตลาดไปได้นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าอนาคต Polygon ก็คงที่จะไปต่ออยู่แล้วนั่นเองนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Polygon นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Polygon เนี่ยก็ได้ไปซื้อทาง Hermes เนาะเข้ามาควบรวมกิจการด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ network ของ Polygon เนี่ยมันแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะก็น่าสนใจนะครับผมสำหรับ Polygon เนาะต่อมานะครับผมไม่พูดเรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ฮอตฮิตรุนแรงมากๆนะครับผมสำหรับเหรียญ Solana เนาะก็ล่าสุดถือว่าเป็น all time high เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีเรื่องราวอะไรอะไรที่น่าสนใจสำหรับทาง Solana กันบ้างนะครับก็ก่อนเลยเลยต้องบอกกันว่า Solana เนี่ยคืออะไรนะ Solana เนี่ยก็คือบล็อกเชนบล็อกเชนหนึ่งที่เน้นเกี่ยวกับความเร็วแรงมากๆแล้วก็ค่าแก๊สเนี่ยถูกมากๆนะครับถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือ ศูนย์ สาม ตัวนะครับผมต่อ transaction เนาะถือว่าถูกมากๆแล้วก็ node เนี่ยก็ถือว่ามีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ node เนาะก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ Cointelegraph นะครับผมเขาก็ได้บอกว่า Polygon เนี่ยพุ่งขึ้นมาจริงๆแล้วสาเหตุที่ราคาพุ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเนาะมันก็มีหลายๆส่วนมาประกอบนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนส่วนนั้นน่ะก็จะมีในเรื่องของตัว DeFi Project ใหม่นะครับที่ launch ออกมาที่ในส่วนของ Blockchain Polygon ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือที่ชื่อว่า Mango นั่นเองนะครับผมคือ Mango อันนี้เนาะก็ได้เปิดตัวออกมานะครับผมสำหรับ Mango เนี่ยคืออะไรก็คือเป็น DeFi นะครับที่ทำในเรื่องของตัว leverage trading หรือว่า future นั่นเองนะอันนี้รู้สึกจะคูณห้าเนาะซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นว่ามันคูณมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งการมาของตัว Mango เนี่ยจะสามารถที่จะ ให้คนที่ใช้งาน ในส่วนของตัว บล็อกเชน Solana เนี่ยหรือว่าใช้ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะไป integrate ร่วมกับทาง Serum อะไรแบบนี้เนาะก็จะสามารถที่จะใช้ leverage trading ได้นั่นเองนะครับผมก็คือนะจะ long หรือว่าจะ short นะสายซิ่งก็ก็คิดว่าน่าจะชอบนะครับผมแล้วก็ค่าแก๊สอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า near zero fee near zero fee เลยเนาะหรือว่ามันแทบจะถูกแบบแทบจะไม่มีค่าแก๊สเลยนั่นเองนะครับผมก็คือคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับทางโปรเจกต์นี้เนาะก็ถ้าใครได้ใช้งานสำหรับทาง Mango แล้วคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสน่าน่าที่จะเข้าไปลองซื้อลองใช้งานดูบ้างนะครับผมสำหรับทาง อ่า Mango นะน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับรวมถึงนะครับ Solana เนี่ยได้มี bridge ที่ชื่อว่า Wormhole เอาไว้ด้วยนะครับผมถามว่า Wormhole เนี่ยคืออะไรก็คือเป็นตัว bridge เชื่อมโยงกับตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ หรือว่าสามารถที่จะทำให้โทเค็นของ Ethereum เนี่ยย้ายมาที่ Solana ได้นั่นเอง จริงๆ ไม่ใช่แค่ทาง Ethereum นะก็คือ Terra บี เอส ซี ก็สามารถ bridge หรือว่าย้ายมาที่ Solana ได้นั่นเองนะครับผมก็คือคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเนาะสำหรับตัวโปรเจกต์ Wormhole ก็คือเขาคงมองเอาไว้แล้วแหละว่าต้องการที่จะดึงลูกค้ากลุ่มลูกค้าจากทางอ่า Ethereum Binance Terra อะไรต่างๆเนี่ยย้ายเข้ามาที่ Solana นั่นเองนะครับผมก็ต้องยอมรับว่า Solana เนี่ยก็คือถ้าถ้าเทียบในเรื่องของ node node ทาง Binance ก็มีอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด node ใช่ไหมฮะก็หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบเนาะแต่ก็ถ้าเป็นในส่วนของตัว Solana เนี่ยก็มีอยู่พันกว่า node ก็ยังถือว่าใช้ได้แล้วก็ถือว่าความเร็วเนี่ยเร็วแรงมากๆด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับ Solana เนี่ยก็คือถือว่า back หรือว่ามีผู้ที่สนับสนุนก็คือคุณแซมแบงค์แมนฟรายเนาะหรือว่าเป็นเจ้าของทาง เอฟ ที เอ็กซ์ ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็น Exchange หนึ่งที่สุดยอดมากๆเหมือนกันนะครับทำในเรื่องเกี่ยวกับพวกเทรดอะไรต่างๆ แล้วก็มีshort long อะไรต่างๆด้วยเนาะแล้วก็มีเหรียญของตัวเองด้วยก็คือเหรียญที่ชื่อว่า เอฟ ที ที นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เหรียญ เอฟ ที ที ก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถ้าใคร ก็ลองลองศึกษากันดูแล้วกันนะครับ แต่ผมมองว่าทางเจ้าของหรือว่าคุณแซมแบงค์แมนเนี่ยหรือว่า ซี อี โอ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเก่งมากๆนะครับผมเป็นอายุน้อยอยู่เลยนะรู้สึกจะยี่สิบเก้าเองมั้งแล้วก็อยู่ที่ฮ่องกงนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบในความสามารถของเขาก็คิดว่าผู้นำคนนี้น่าจะทำให้ Solana หรือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ พุ่งแรงไปได้อีกนะอันนี้สมมติถ้าเรามองในมุมมองของเจ้าของหรือว่าคนที่ back อยู่ในโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้นั่นเองถ้าเรามองถึงความเก่งกาจนะ ก็เราลองดูแล้วกันนะครับรวมถึงอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญนะครับที่สามารถที่จะทำให้ Solana เนี่ย all time high ได้นะครับก็คือ เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับผมหรือว่า เอ็น เอฟ ที ที่ชื่อว่า Degen Ape นั่นเองนะครับผมก็คือขายแบบแรงมากๆเลยนะครับบอกว่ามีจำนวนอยู่ หมื่น ชิ้นนะครับผมสำหรับตัว Ape อันนี้นะครับสำหรับเป็น เอ็น เอฟ ที ที่อยู่ใน Solana เนาะก็ได้ขายไป เขาบอกว่าประมาณ แปด นาทีนะครับผม แปด นาทีเนี่ยขายหมดเกลี้ยงนะครับขายไปราวๆแล้วกว่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนั่นเองสำหรับลิงก์ต่างๆเหล่านี้เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบในงาน เอ็น เอฟ ที อยู่แล้ว แล้วก็ใช้ Solana อยู่แล้วเนี่ยก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมสำหรับตัว Degen Ape อันนี้นะก็อันนี้เป็นในหนึ่งส่วนนะครับผมที่มาจากทาง Decrypt นะที่เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้ Solana เนี่ยเกิด all time high เลยนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันก็มีหลายส่วนแหละเนาะที่ทำให้ Solana เกิด all time high แต่ก็คิดว่าตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยที่เป็นกำลังกำลังเป็นกระแสที่ดังอยู่ในช่วงนี้ก็คิดว่าน่าที่จะได้รับความนิยมในบล็อกเชนของ Solana ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมถึงตอนนี้เม็ดเงินต่างๆที่อยู่ในโลก DeFi ของ Solana ตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูเนาะถือว่า peak มากๆนะครับผมแล้วก็แซงของช่วง peak ของช่วงเดือนเมษคราวที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะถือว่าเป็น all time high สำหรับ total value lock นะครับหรือว่าเป็นเม็ดเงินต่างๆที่เข้ามาล็อกอยู่ใน DeFi เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผมเข้าใจว่าถ้าดังๆมากๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Serum เนาะหรือว่า Raydium นั่นเองนะของ DeFi ของ Solana นะครับที่ค่อนข้างที่จะน่าจะเป็นอันดับอันดับต้นๆ แล้วก็มีคนใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ Raydium แล้วก็ Serum นั่นเองก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง โปรเจกต์เหมือนกันนะครับผมที่ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเนาะสำหรับ DeFi ของ อันนี้นะครับผม DeFi ของ Solana เนาะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Solana หรือว่าคนที่ได้เกณฑ์ พุ่งแรงขนาดนี้ด้วยนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไปดูในส่วนของข้อมูลสำหรับตัวเหรียญเซรั่มเนี่ยผมคิดว่าในกลุ่มคอนเทนต์พรีเมียมหรือว่า Exclusive Content ที่อยู่ใน Discord เนี่ยมีข้อมูล report เอาไว้แล้วนะสำหรับทางเซรั่มนะครับก็เข้าไปดูข้อมูลกันได้ที่กลุ่ม Discord ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลกันนะครับของผู้โชคดีของคลิปวิดีโอที่แล้วที่เข้ามาตอบแบบสอบถามไม่ได้แบบสอบถามตอบคำถามนะครับผมก็คืออ๋อโอเคคุณสุภกิจหอมเรื่อนนะครับบอกว่า เอ ดี เอ มีโอกาสที่จะเกิด supply shock ครับส่วนตัวครับผมโอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ได้สายคล้องคอ Crypto Dog Exclusive มากๆอันนี้ไปเลยนะครับผมก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท Crypto Dog ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปให้นะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ Solana เนาะว่าจะสามารถที่จะดึงกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่ม DApp ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้งานที่ Solana ได้หรือไม่นะครับผ่านทาง Wormhole เนาะหรือจะสามารถที่จะทำให้ Solana ในอนาคตเนี่ยมี Market Cap ที่สูงเป็น Top ไฟว์ได้หรือไม่นะครับผมยังไงคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับอนาคตของ Solana นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมก็จะมาสุ่มแจกเช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยตรงนี้แล้วกดสั่งซื้อกาแฟให้ผมก็ได้นะหรือว่าจะกด Exclusive Content ตรงนี้แล้วก็เข้ากลุ่ม Discord มาพูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับแฟนๆ Solana ด้วยนะครับผมโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ